ครับสวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็ เจาะบาดาลน่าจะเสร็จแล้วนะ <laughs> เมื่อวานไม่ว่างกันพาลูกไปหาหมอ วันจันทร์ก็ต้องไปอีกครับ นี่ดูครับ ขายได้มั้งนี่ หรือไม่ต้องเก็บไว้ <laughs> ตัดสินใจก่อน ตอนนี้หมดไป 3,000 เอ้ย 2,000 นะครับ แบตคาบู แบตคาบู เดี๋ยวไล่ดูก่อน คาบูเท่าไหร่นะคาบูแดด350ของแท้ครับ350กรอง ตัวนี้ขาดโอ้ กรองขาด สายรัด แล้วก็แบตเตอรี่ ก็พันเอ้ย แบต600แบตลูกละ600นะครับของนูโว เอาใหญ่กว่าของมันอีก ของมันตัวเล็กนิดเดียวครับอันนี้ของนูโว รวมทั้งหมดก็1,000แล้วอ่ะ เฉพาะตรงนี้1,000กล่องไฟ นี่ครับ กล่องไฟ อะไร สายเร่ง ใหม่ครับ หัวเทียน มันเครื่อง ชุดนี้ก็เกือบพันเอ้ย1,100ครับ เอาตีไปเลย1,100หมด 2,000 แล้ว <laughs> ถ้าเราขายจะได้ 2,000 ไหมครับไม่ถึงหรอก <laughs> 500ตรงนี้ โอ้ ซ่อมขี่ดีกว่าครับ เอา 2,000 แล้ว สายน้ำมัน สายโช้ค ถ้าซ่อมได้ก็ซ่อมครับ ถ้าซ่อมไม่ได้ผมไม่ซ่อมแล้วแหละ ประกอบไว้เลย ขนกลับบ้าน <laughs> รอขาย ตอนนี้มันสตาร์ทติดแล้วนะครับ แต่ ปัญหาหลักเลยก็คือ ไฟเดี๋ยวมาไม่มาเดี๋ยวมาไม่มาครับ สาเหตุเกิดจากอะไร ผมก็งงกัน <coughs> ยังไม่ได้ซ่อมเต็มที่นะครับคันนี้ คือแบบเลิกงานมาแล้วก็ซ่อมเลิกงานมาก็ซ่อมครับ รอดูครับเสี่ยเมย์เขาจะ จัดให้หรือเปล่าครับวันนี้ ว่างแล้ว ทำเต็มที่ผมว่าถ้าทำวันนี้ก็จบครับ ถ้ามีเวลานะ เดินสายไฟไปข้างหน้า สายไฟไปข้างหน้า ก็ยังไม่ สายไฟไม่เท่าไหร่นะครับแต่คาบูมันติดแล้ว เครื่องมันติดแล้ว แต่ ระบบไฟ เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไม่มาครับ มันต้องไล่ระบบใหม่ครับ นี่ดูครับสายอะไรตัวสายอะไรนี่ ตัด กระชงชงเชงไปหมด แล้วเราจะประกอบต่อยังไงอะ ต้องเดินสายหมดเลยนะครับสายใหม่หมดเลย สายนี้ก็อะไรนี่สีดำ มาดำหรือเปล่า เนาะน่าจะมาดำ ไฟสูงตัวนี้ไฟสูงนะนี่ สายสีดำนี่ไฟสูงครับ โอ้ เบรก เซนเซอร์สตาร์ท นี่ ใช่ไหม มันต้องกำเบรกครับ ต้องกำแล้วก็สตาร์ทนะ ตัวนี้ด้วยจะมีเซ็นเซอร์ครับ เซ็นเซอร์แบบกำเบรกสตาร์ท ก็ถ้าซ่อมแบบดีๆนะ ก็น่าใช้นะครับ แต่ตอนนี้ เหลือปัญหาหลักๆเลยคือไฟ เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไม่มาเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไม่มาครับหัวเทียนบางครั้งไฟไม่มาหัวเทียนพอเช็คดู ไปมาไปมาปุ๊บ ไฟมาครับ มันเป็นกับขั้วนี้หรือเปล่า เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไม่มาครับ ผมก็ ซ่อมไม่เป็นเนาะ ก็ต้องรอดูเขาครับ <laughs> แต่บอกเลยว่าคาบูติดแล้ว ต้องไล่ครับไล่นมหนูใหม่ ไล่น้ำมันครับเจเมบอกว่า น้ำมันหนาเกิน มันจะกินน้ำมันนะครับเราต้อง เบาน้ำมันให้ได้ครับ ตอนนี้ก็กำลัง ไล่ระบบอยู่ครับ ให้เท่าไหร่ครับเนี่ยพี่น้อง แต่ถ้าประกอบคอนโซลอะไรไปปุ๊บ มันสวยนะครับอันนี้ผมถอดมาแล้ว ผมจะล้างหมดเลยถ้า ซ่อมเสร็จนะ ล้างระบบ ให้เอี่ยมไปเลย ตัวนี้ไม่มีฝาครอบนะครับ ผมถอดออกนานแล้วไม่รู้อยู่ตรงไหนลืมครับ ตอนนั้นผมถอดซ่อมชุดนี้ครับ มัดไฟครับ เขาเรียกอะไรข้าวต้มเหรอ อะไรนะ ข้าวต้มมัด มัดไฟ <laughs> ถอดซ่อมตัวนี้แหละซ่อมได้แล้วสตาร์ทติดแล้วช่วงนั้นผมก็ขี่ครับขี่ไปทำงานตลอด แต่ ผมให้พี่ชายไปแกก็ ดูแลขับได้ตลอดนะครับ แต่มัน ก็คือ พี่สาวเอาไปก็ ไม่รู้ไปซ่อมท่าไหนหายหมดเลยอะไร คาบูก็หาย กล่องไฟก็หาย แล้วเราจะไปต่อยังไงครับต้องซื้อใหม่หมดเลย อ่ะ พี่น้องให้เท่าไหร่ครับ <laughs> ผมซ่อมไปครึ่งหนึ่งแล้วแต่สตาร์ทติดหมดแล้วแต่ไฟมาไม่มาครับ เดี๋ยวประกอบใส่คืนโครงไฟอะไรเดินสายให้เรียบร้อย ให้เท่าไหร่ครับ <laughs> ไหน เนี่ยผมขับมาแถวนี้แหละถึงโดน ที่ผมโดน น็อต เลอะเลยนี่ เห็นไหม ถ้าผมถอดออกเลยรั่วเลยนะน็อตน่าจะน็อต ตอนนั้นผมขับผมดังอะไรตัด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  ผมมาก้มผมล้างเมื่อวาน ล้างดูอายาเอาอีกแล้ว อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ที่นี่ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ